สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ รายการนี้ยังคงเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับแง่มุมการทำงานในด้านต่างๆของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ผ่านทางการร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีกับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีนั่นเองค่ะ และ 2 ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ที่คุณผู้ชมจะรับชมรายการของเรา เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม ส่วนเพจที่ 2 คือเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับปีงบประมาณนี้ 2565 ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมของเรานะคะ ก็ได้มุ่งเน้นการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายทางวัฒนธรรม ในการหยิบยกเอาวัฒนธรรมไทยมาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ อันจะนำไปสู่การเห็นคุณค่าให้ความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์ สืบสานและต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน เพื่อขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมตามนโยบายรัฐบาล 5F ด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วย F แรกคือ Food อาหารนะคะ 2 คือฟิล์ม ภาพยนตร์หรือวีดิทัศน์ 3 คือแฟชั่น ผ้าไทยและการออกแบบแฟชั่นค่ะ 4 คือ Fighting มวยไทยนั่นเอง ส่วนอันที่ 5 ก็คือ Festival หรือการอนุรักษ์และขับเคลื่อนเทศกาลประเพณีสู่ระดับโลกนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะรายการของเราวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักนะคะกับอีกหนึ่งแง่มุม ซึ่งเป็น1ใน 5F ด้วยในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมตามนโยบายรัฐบาลเกี่ยวกับผ้าไทยและการออกแบบแฟชั่นนั่นเองนะคะ ในโครงการประกวดออกแบบลายผ้าไทยสู่สากล เพื่อการต่อยอดและพัฒนา Cultural Textile Awards ปี 2021 ในชื่อผลงานที่ต้องบอกว่าได้รับชนะเลิศเลยนะคะสำหรับรางวัลนี้ นั่นก็คือผลงาน Efflorescence of Feminine ความเปล่งปลั่งของหญิงสาวนั่นเองค่ะ และเราก็ไม่พลาดที่จะพาตัวเจ้าของผลงานลักพาตัวมาครึ่งชั่วโมงมาพูดคุยกันในรายการนะคะ ขอต้อนรับค่ะน้องจิมมี่หรือว่าคุณสุภัตรากล้าหาญผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในโครงการนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเลยอันดับแรกพี่ตกใจมากตอนที่น้องจิมมี่เข้ามานั่งแล้วแขกรับเชิญที่เราต้องพูดคุยคือเด็กมาก
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
หนูแนะนำตัวก่อนเลยลูก
ค่ะก็คือ ชื่อสุภัตตากล้าหาญนะคะก็คือเพิ่งศึกษาจบเลยค่ะจาก
ค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์เป็นสาขา
ค่ะ
สาขาพัตตาภรณ์เนาะแล้วก็เป็นเอกของ textile หรือว่าเรียก สั้นๆก็คือสิ่งทอใช
สิงห์ทองโอ้โฮเรียนแบบว่าคือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เรียนมาสายนี้เลยอันนี้รุ่นน้องพี่อยู่ธรรมศาสตร์เหมือนกันแต่พี่ 56หนูรหัส60ใช่ไหม
่ ค่ะ <laughs> โอ้โฮ ใช่ค่ะ
อานะคะคือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาคือเด็กๆรุ่นใหม่เลยนะคะจบมาปุ๊บเนี่ยทำงานปุ๊บเนี่ยประกวดเลย
ค่ะ <chuckles>
อันนี้คือเพิ่งจบเลยด้วย
ใช่ค่ะเพิ่งจบเลยค่ะแล้วก็ลงประกวดเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะคะเก่งมากเลยได้รับรางวัลเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
คราวนี้พี่ถามน้องจิมมี่ก่อนว่าตอนที่เราเข้าประกวดนี่ยังเรียนอยู่ชั้นปี4หรือว่าส่งอะไรจบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ๋อก็คือตอนเข้าประกวดก็คือส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะก็คือเพิ่งจบเลยค่ะ
อ๋อค่ะ เราก็เลยเหมือนมีเวลามาลงประกวดใช่ไหมแล้วหนูทราบวิธีหรือว่าช่องทางการประกวดโครงการนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อก็คือ ทราบจากช่องทางเพจของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็คือเหมือนได้มีการประกาศว่าจะมีการจัดประกวดขึ้นแล้วก็จากอาจารย์ทางประจำสาขาที่คณะก็มีการแนะนำว่าเออให้เราลองไปลงประกวดลองไปหาประสบการณ์อะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลยลองไปหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาว่ามันต้องมีอะไรบ้างแล้วก็เกิดความสนใจจึงได้ตัดสินใจลงมาประกวดในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ อืม โอ้โฮ
<laughs>
อุ๊ยอย่างงี้คือเหมือนอาจารย์ก็เป็นส่วนช่วยในการที่แบบว่าเหมือนกระจายงานปกติแล้วเวลาที่มีการประกวดอะไรอาจารย์เขาจะลงในกรุ๊ปไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็มีเรื่อยๆค่ะก็เหมือนอยากให้เด็กได้ลองหาประสบการณ์อยากให้เด็กได้ลองทำ
อา ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮดีมากเลยอะแล้วอย่างงี้เนี่ยพี่ถามก่อนว่าในรุ่นเราอะคืออาจารย์เขาบอกมาว่ามีช่องทางนี้นะแล้วก็คือเพื่อนๆทั้งรุ่นรู้หมดเลยแต่ว่าไม่ได้บังคับว่าใครจะประกวดก็ได่
ใช่ค่ะ ใช
้
ค่ะก็คือแล้วแต่ความสนใจของเด็กๆว่าแบบเด็กต้องการที่อยากจะลงไหมหรือว่าอยากแบบหาประสบการณ์หรือเปล่าประมาณนี้ค่ะเหมือนอาจารย์ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราอะได้รู้ว่าแบบมีการจัดประกวดนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม แล้วทำไมจิมมี่ถึงเลือกประกวด
<chuckles> ส่วนตัวเลยนะคะก็คือเหมือนอย่างที่เราเพิ่งเรียนจบเนาะเราก็อยากจะหาประสบการณ์เพื่อที่จะไปต่อยอดอย่างในอาชีพเราในสายด้านเนี้ย
เออ เออ
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะเพราะว่าเราเรียนมาด้านนี้แล้วใช่ไหม่
ใช ค่ะ
โอเคพอถึงขั้นตอนของการลงประกวดปุ๊บเนี่ยคือการประกวดเนี่ยมันมี3แบบใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
3อันให้เลือกมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะก็จะมี3ประเภทประเภทแรกก็จะเป็นผ้าไหมประเภทที่2ก็จะเป็นทอสร้างสรรค์แล้วก็ 3เลยที่หนูได้รับรางวัลมาก็จะเป็นประเภทผ้าฝ้ายค่ะ
ค่ะ อ๋อ อา
ใช่ค่ะ
ผ้าฝ้ายนะคะนี่รางวัลชนะเลิศเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไหนทวนชื่อรางวัลให้พี่ฟังหน่อยซิว่าขอชื่อผลงานของเราที่ส่งเข้าไปเนี่ยชื่ออะไร
ก็คือเป็นความเปล่งปลั่งของหญิงสาวค่ะ <chuckles> อย่างที่มาอย่างเงี้ยที่มาก็คือความเปล่งปลั่งก็หมายถึงว่าอย่างแบบ
อา
ผู้หญิงเราอะหญิงสาวก็คือผู้หญิงเราแล้วก็ความเปล่งปลั่งหนูก็เลยเหมือนเอาไปเปรียบเทียบกับดอกไม้ว่าแบบเอออย่างผู้หญิงเราเนี่ยคือมันก็จะมีความสดใสความเปล่งปลั่งของดอกไม้ก็เลยเป็นที่มาของชื่อผลงานน่ะค่ะ
ค่ะ อืม คุณพระ เดี๋ยวก่อนนะคือ
ค่ะ
เราเห็นดอกไม้แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยดอกไม้มันก็เปรียบเสมือนหญิงสาวได้
ใช่ค่ะ
แล้วเราเอาความเป็นหญิงสาวเอาความเป็นแบบว่าเอกลักษณ์ดอกไม้อย่างเงี้ยใส่เข้าไปในผลงานของเราที่เป็นผ้าเฉยๆนะพี่นึกภาพไม่ออกเป็นยังไงมันใส่ได้ยังไงบ้างอะ
ค่ะ ใช่ โอเค มันคือการใส่เนี่ยคือจะเอาแบบอย่างโทนสีเนาะดอกไม้ที่มีสีสันสดใสอย่างเงี้ยเอามาใส่ด้วยโทนสีแต่ว่าลวดลายเนี่ยก็คือจะเป็นลายดอก
ค่ะ อืม
ลายดอกไม้ปกติแต่ว่าจะเป็นการเล่นสีซะมากกว่าก็คือสีสันสดใสอย่างแบบก็จะมีอย่างการทำก็คือสีฟ้าเนี่ยคือจะได้จากการย้อมคราม
ค่ะ อ๋อ
สีชมพูได้จากการย้อมครั่งสีเหลืองได้จากการย้อมประโหดแล้วก็สีน้ำตาลได้จากการย้อมฝักคูณค่ะก็คือจะเป็นการย้อมสีจากธรรมชาติโดยสีที่หนูเลือกมาเนี่ยก็จะมีสีสีเนาะแล้วสีเนี่ยก็คือได้มาจากของTrend
ค่ะ อืม
Book ของ Textile ในปี2022นี้ค่ะ
โอ้ได้แรงบันดาลใจมาจาก
<chuckles> ใช่ค่ะ
Thai Textile Trend Book
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าเป็นเรื่องสีได้มาจากTrend
2022 โอ้โฮ
Book ของปี2022นี้ค่ะ
ค่ะ โอ้แล้วเราไปหาช่องทางในการที่จะแบบเออหยิบยกเอาแรงบันดาลใจต่างๆมาจากไหนอะเราก็เปิดดูแล้วก็เพราะว่ามันโควิดด้วยเนาะเวลาเราจะไปดูในพื้นที่ต่างๆมันก็ยากใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมเก่งมากเก่งมาก
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
แสดงว่าจุดเด่นของเราตอนที่เราทำตอนแรกอะจิมมี่คาดหวังไหมว่าฉันต้องได้ที่1แน่นอน
ค่ะ คือส่วนตัวยังไงมันต้องมีความคาดหวังอยู่แล้วค่ะแต่ว่าคือมันจะเป็นคาดหวังมากคาดหวังน้อยเนาะแต่คือจริงๆมันก็จะมีความรู้สึกแหละตอนที่เรากระบวนการทำของเราอะว่าเราจะใส่ใจมากแค่ไหนซึ่งหนูเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ใจในผลงานในขณะที่เราทำอะคือไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการทำขั้นตอนการย้อมอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราใส่ใจอะหนูว่ามันจะมีอะไรสักอย่างที่แบบมันทำให้ความรู้สึกว่าเราแบบ
อา อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ต้องมีหวังแหละอะไรประมาณเนี้ย
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะไม่อยากจะบอกเลยอยากให้ตากล้องซูมมากเลยอะ
เออ <laughs>
พอถามเรื่องแบบว่ามั่นใจไหมน้องบอกมั่นใจมากแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะเราใส่ความหวังความมุ่งมั่นเข้าไป
ใช่ๆ ใช่
น้ำตาจะไหลเลยเนี่ยโอ้โฮเป็นการประกวดครั้งแรกไหม
<chuckles> ใช่ค่ะเป็นการใช่ใช่ค่ะเป็นการประกวดครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกด้วย แล้วก็คว้ารางวัลมาได้เลย
ใช่ค่ะ
<chuckles> เก่งจริงๆเลยอะเออแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือในช่วงระยะเวลาที่น้องเล่าเมื่อสักครู่ที่บอกว่าถ้าเรามุ่งมั่นเราตั้งใจเรารู้อะว่าทุกกระบวนการทุกขั้นตอน่ในการทำอะเราใส่ความมุ่งมั่นเต็มที่นานไหมกว่าจะทำเสร็จมาชิ้นหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ ใชๆ ใช่ค่ะ โอ้โฮ คือถ้าเป็นผืนเนี้ยคือระยะเวลาถ้าการทอค่ะระยะเวลามันจะขึ้นอยู่ประมาณ3-4สัปดาห์เนาะแต่ว่าอย่างในกระบวนการทำของหนูครั้งเนี้ยมันก็จะเริ่มจากการออกแบบลายผ้ามีการปรับแบบนิดหน่อยเพื่อแต่ก็ไม่ได้แตกต่างจากแบบมากเพื่อให้แบบกระบวนการทำมันได้ง่ายขึ้นจนไปถึงระยะกลางก็คือการเตรียมวัสดุเตรียมวัสดุก็คือจะเป็นการแบบย้อมสีอะไรประมาณเนี้ยการเตรียมกี่ทอผ้าการขึ้นเส้นยืนอันเนี้ยคือการเตรียมขั้นตอนใช่ค่ะมันจะขึ้นระยะเวลาอยู่ตรงนี้แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือจะเป็นกระบวนการทอแต่ว่าการทำงานในการประกวดครั้งเนี้ยคือมันจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรอยู่กับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ ยากเลย อืม
ก็คือการเตรียมอุปกรณ์ก็คือการย้อมการขึ้นเส้นยืนอะไรประมาณนี้ค่ะอย่างระยะเวลาในการทอก็ประมาณ1สัปดาห์ได้
อ๋อ อืม
ใช่ค่ะก็คือใช้เวลากับการเตรียมอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ
โอ้โฮ แล้วเวลาทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่พอเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลงประกวดไปแล้วนะ
ค่ะ <chuckles>
จนถึงวันที่ต้องส่งแบบส่งอุปกรณ์ของเราส่งผ้าของเราออกไปผลงานเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงเนี้ยมันห่างกันเยอะไหมคะ
ไม่ห่างค่ะเพราะว่าหนูค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเสร็จก่อนเวลาด้วยซ้ำ
นี
เรา <chuckles> เราก็เลยแบบเหมือนแบบมีการเตรียมตัวอย่างแบบการเก็บรายละเอียดผ้าการเก็บริมผ้าการเก็บแบบ
่ เออเหมือนเก็บรายละเอียดให้เนี๊ยบๆเป๊ะๆส่งไป
คือเก็บ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนค่อนข้างที่จะแบบใส่ใจในกระบวนการส่งให้คณะกรรมการด้วยเพราะว่าแบบมีการแบบจัดรูปแบบการส่งค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
น่าสนใจอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เนื่องจากเราแบบเหมือนเรามีเวลาเพราะว่าเราทำงานเสร็จก่อนเวลาอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมีการตรวจสอบหรือว่าเช็ครายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะถือว่าเป็นคนที่แบบว่า ทำอะไรพอเสร็จไวปุ๊บอะมันจะมีเวลาในการที่ต้องมานั่งค่อยๆคิดค่อยๆแก้ค่อยๆทำให้เรียบร้อยแล้วส่งไปใช่ไหมเพราะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างการประกวดอย่างเงี้ยในครั้งนี้มันเป็นโครงการออกแบบลายผ้าไทยสู่สากลเพื่อต่อยอดและพัฒนาเราตีโจทย์ยังไงตอนแรกอะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเฮ้ยการที่จะเอาแบบ
ค่ะ
ดอกไม้มาสื่อถึงผู้หญิงอะเข้าใจนะแต่ว่ามันเป็นการออกแบบลวดลายไง
อืม เพื่อที่จะต่อยอดใช่ไหมคะอื่มก็คือหลังจากที่หนูได้รับโจทย์มันก็เออเราจะ
ใช มีความงงๆไหมว่าเอ๊ะ
ใช่ๆ ใช่เรา
หลายอย่างเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือเราจะต่อยอดยังไงหนูก็คิดแล้วอย่างถ้าเราจะต่อยอดในคำว่าสากลเนาะหนูก็เห็นคำว่าแบบทำยังไงให้ผ้ามันเข้าสู่แบบทุกกลุ่มได้อะไรที่มันแบบเป็นลายที่มันเป็นกลางลายที่มันเป็นสากลลายที่มันแบบ
อา ค่ะ อืม เหมือนแบบทุกเพศทุกวัยเอ้ยมองแล้วก็ยังสวยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะไม่ว่าแบบเหมือนจะเอาไปพัฒนาผ้าในด้านไหนก็คิดว่าอะผ้าเราสามารถแบบลวดลายของเราเงี้ยสามารถแบบเป็นสู่สากลได้ก็คือมันจะไปเน้นตรงที่แบบกระบวนการออกแบบลายผ้าเสียมากกว่าในการคิดแบบต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อา ค่ะเออแล้วเราก็ใช้เวลาในการทำจนสุดท้ายเนี่ยเราทำผ้าเป็นคล้ายๆลายแบบตีนจกใช่ไหม
ใช่ เป็นผ้าเหมือนเป็นเขาเรียกว่าลายยกดอกอะค่ะก็ใช่ค่ะเป็นลายสี่เหลี่ยมคล้ายๆดอกไม้
ยกดอกอา อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะเหมือนแบบมี texture ด้วยการแบบเล่นสีนิดหนึ่งคือลายถ้าเรามองจริงๆอะมันจะเป็นไอ้ลายดอกไม้สามไอ้สี่เหลี่ยมนี่แหละค่ะแต่ว่าหนูมีการใช้เทคนิคการเล่นสีนิดหน่อยอะมันเลยแบบ
ค่ะ ค่ะ เทคนิคเฉพาะตัวของจินนี่เองค่ะ <chuckles>
ใช่มันเลยเป็นแบบเหมือนแบบมันจะสามเหลี่ยมก็ไม่ใช่จะดอกไม้ก็ไม่ใช่เพราะว่าเหมือนมันมีการเล่นสีอยู่ในตัวผ้า
โอ้โฮ แสดงว่าเราอะคือแบบเหมือนเป็นคนที่ชอบให้คนมองแล้วตีความ
ใช่ค่ะ
คือเราทำแบบเนี้ยมันจะมีความแบบก้ำกึ่งอะเนาะ
ใช่ๆๆใช่ค่ะ
อารมณ์นี้เดินมามององศานี้แล้วจะอุ๊ยเป็นดอกไม้อีกฝั่งหนึ่งก็เอ๊ะดูเป็นแบบว่าเรขาคณิตเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหมโอ้โฮฟังแล้วอยากเห็นเลยแต่ทีนี้เดี๋ยวพี่ถามก่อนเลยว่าตอนเราทำผลงานเสร็จแล้วอะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เรามั่นใจไหมว่ากี่เปอร์เซ็นต์ว่าฉันจะต้องได้รางวัล
ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะ
100%เลย
คือไม่ร้อยค่ะไม่ร้อยเพราะว่าคือเราก็อาจจะมีอะข้อบกพร่องของเราแหละแต่คือมันก็อาจจะแบบเราก็คิดว่าอะ
อา
ต้องดูก่อนว่าแบบคนอื่นมันจะอาจจะมีมากมีน้อยกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เขาเปิดให้เราดูผลงานคนอื่นได้เปล่าหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ได้ค่ะคือตรงเนี้ยมันทำให้เราดูกังวลไงคะคือถามว่าสิ่งที่เราทำอะผลงานอะเรามั่นใจ
ไม่ได้ใช่ไหม อา ค่ะ
ในผลงานของเราว่าแบบโอเคเราทำดีเราทำเรียบร้อยแล้วก็ส่งตรงตามเวลาแต่ว่าตรงที่ทำให้เราคิดว่าเรามั่นใจมากมั่นใจน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผลงานของคนอื่นด้วยเพราะว่า
อา ค่ะ ผลงานคนอื่นด้วยอืม
มันเป็นสิ่งที่แบบเรามองไม่เห็นเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอย่างคนอื่นแบบเขามีเทคนิคหรือแบบ
จะมีแบบมาเหนือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่อะไรบ้างมันก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อาอันนี้แหละค่ะคือความน่าตื่นเต้นของการประกวดใช่ไหมเพราะเรามั่นใจของเราอะเต็มที่แต่เราต้องเผื่อใจไว้นิดหนึ่งเพราะเราไม่รู้ว่าของคนอื่นเขาจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ อา ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่เราคิดว่าจุดเด่นอะไรของเราผลงานที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเรามีจุดเด่นอะไรที่ถ้ากรรมการเห็นฉันต้องได้คะแนนเยอะแน่
อา อา ถ้าเป็นจุดเด่นหนูให้เป็นเรื่องการออกแบบลาย
ๆอืม
ที่มันแบบมีการเล่นสี มีการเทคนิคด้วยการย้อมธรรมชาติรวมไปถึงการทำลายขึ้นมาด้วยเทคนิคลายมัดหมี่อีกขั้นหนึ่งอะค่ะซึ่งการทออย่างเงี้ยมันก็จะมีลายของมันแล้วก็มีลายของลายมัดหมี่ที่เป็นการย้อมสีอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนน่ะค่ะ
ค่ะ อา อืม ฮะ ค่ะ โอ้โฮพี่แค่ฟังพี่ก็รู้สึกว่าอืมกรรมวิธีดูเยอะมากจริงๆค่ะคุณผู้ชม
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะกระบวนการทำคือแบบคือมันค่อน
เอาง่ายๆคือแค่น้องทอหรือว่าแค่น้องตั้ง
กี่
ตัว
ก็กี่ทอผ้า
อาขึ้นมาก็คือสรุปแล้วก็คือ7วัน
ค่ะ
ในการทอ
ประมาณนั้นเลยค่ะคือถ้าขยันหน่อยแบบไม่หลับไม่นอนก็แบบ2-3วันก็ได้อะค่ะ
โอ้โฮ อืมแต่อย่าเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าคือมันต้องมีการย้อมอีกไงคะกว่าจะ
อา
นำเส้นด้ายไปขึ้นกี่ทอผ้าได้อะค่ะ
โอ้โฮอย่างเงี้ยเก่งมากเลยอะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เออพี่ถามก่อนนิดหนึ่งว่าปกติแล้วเป็นคนชอบออกแบบอะไรอย่างงี้อยู่แล้วใช่ไหมคะคือด้วยการที่เราเรียนสายเนี้ยมามันทำให้เราต้องฝึกเราเรียนอะไรมาบ้างอะต้องฝึกอะไรเยอะไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ อา ก็คือหนูเกี่ยวเรียนเกี่ยวกับเอก textile เนาะมันก็จะมีการคืออย่างที่คณะเนี่ยคือหนูขายคณะมากเลยอะคืออยากให้เชิญคือเชิญน้องๆไปเรียนไง <chuckles> ที่
ค่ะ เล่าเลยอยากรู้ อาคุณผู้ชมค่ะ
อา
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือว่าน้องๆเยาวชนที่ตัดสินใจยังไม่ถูกแต่ว่าเป็นคนที่ชื่นชอบผ้านะคะ
ค่ะ อา
ฟังพี่เขาไว้เลยค่ะอะเชิญค่ะขายของค่ะ <chuckles>
ค่ะ ค่ะก็คือศึกษาที่คณะ ธรรมศาสตร์เนาะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเอก
ค่ะ
textile ค่ะก็คือเกี่ยวกับเรื่องผ้าทางมอเนี่ยคือเขาจะสอนแบบทั้งแบบคือถ้าเป็นพื้นฐานเนี่ยคือเขาจะสอนหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นทั้งการแบบเริ่มจากการสกรีนการเย็บการปักหรือว่าการขึ้นลายรวมไปถึงเนี่ยอย่างการทอผ้าอย่างเงี้ยค่ะอย่างการทอผ้าก็จะคือจะเริ่มจากการเลือกเส้นใยการย้อมสีการขึ้นเส้นยืนไปจนถึงการทอไม่ว่าจะเป็นประเภทผ้าจกผ้าฝ้าย
อืม ค่ะ อ๋อ อืม อา
ผ้าไหมอะไรเงี้ยคือมีหมดเลยค่ะ
ทุกอย่าง
ใช่ค่ะมันก็เลยเหมือนเป็นทุนเดิมที่ทำให้เราพอที่จะแบบรู้จักเรื่องผ้า
อื
ศึกษาแล้วก็มีความรู้เฉพาะทางในด้านนี้ค่ะ
ม ค่ะโอ้โฮแล้วอย่างเงี้ยเวลาที่เราได้จับผ้าเยอะๆแล้วได้ดูผ้าในหลากหลายประเภทเรามีผ้าที่แบบเราชื่นชอบไหมอย่างเนี่ยรอบเนี้ยที่เราส่งไปเป็นผ้าฝ้ายใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เรารู้สึกว่าคุณสมบัติที่โดดเด่นที่เฮ้ยฉันโอเค
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกส่งไปในประเภทผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายใช่ไหมคะ คือจริงๆอันเนี้ยมันไม่ค่อยมีจะมีเหตุผลสักเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่า
มันมี3อันไงเออแต่เราก็รู้สึกว่าเออเราข้าม2อันแรกแล้วมาลงอัน3
<coughs> ใช่ๆๆ อ๋อ คืออ๋อพอดีว่าตอนที่ทำ thesis อะค่ะ
ค่ะ
หนูทำเป็นการทอที่เกี่ยวกับ textile เนาะแล้วก็เหมือนหนูอะจะชอบใช้ผ้าฝ้ายอะมาในการทำ
อืม
thesis
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าอะอย่างถ้าเกิดว่าคือตอนที่หนูทำ thesis อะมันเป็นพวกแบบ interior เนาะที่จะเป็นประเภทพวกหมอนพวกตกแต่งอะไรที่อยู่
ค่ะ อ๋อคือเหมือนกับว่านอกเราได้เห็นผ้าแล้วเนี่ยแต่เราต้องรู้ว่าผ้าเอาไปประยุกต์ทำอะไรได้บ้างแล้วเอามาตกแต่งให้มันเข้ากับชีวิตประจำวัน
ใช่ๆๆ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็คือตอนที่หนูทำอะหนูทำเกี่ยวกับพวกเรื่องออกแบบพวกหมอนอะไรที่แบบตกแต่งภายในบ้านหนูเลยคิดว่าอะอย่างถ้าเราจะทำแบบเป็นผ้าที่ส่งเข้าประกวดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าแบบมันเป็นประเภทผ้าฝ้ายที่เรารู้สึกว่าตอนที่เราทำ thesis เราเจอมันมาเราเจอมันบ่อยมาก
เยอะมากเออ
เราเจอมันบ่อยจนแบบถ้ามันเป็นประเภทผ้าที่ไม่ใช่แบบที่เราเคยทำ thesis อะมันจะเป็นยังไงหนูก็เลยคิดว่า
อืม
อะก็ลองดูเอาเป็นประเภทผ้าฝ้ายแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮคุณผู้ชมเนี่ยแหละคือเด็กรุ่นใหม่ที่ต้องบอกว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็จะมุ่งไป
ใช่ค่ะ
อันนี้การประกวดครั้งแรก
ใช่ค่ะ
พอได้รางวัลชนะเลิศมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเชื่อเลยค่ะจะมีการประกวดครั้งต่อๆไปไหมคะ
แน่นอนค่ะ
<laughs>
<laughs> คือต้องมีค่ะ
เออนะคะแล้วก็มองไหมว่าในอนาคตเราจะแบบเอออยากทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ต่อไปเราจะไปยังไงต่อ
อืมถ้าเป็นอนาคตค่อนข้างที่จะแบบ คือมัน
แต่ก็ต้องออกแบบต่อแหละเนาะ
ใช่ใช่ค่ะคือแน่นอนว่าเราต้องออกแบบต่อแหละในสายเนี้ยแต่คือแค่ณตอนเนี้ย
อืม อืม
เราต้องแบบคิดว่าเราจะไปในทางไหนที่ชัดเจนมากกว่าอย่างแบบอย่างผ้าอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีคือบางทีเรามีหลายอารมณ์ไงบางทีเราอยากไปแบบในงานผ้าบางทีเราอยากไปในงานแบบสร้างสรรค์อีกแบบนึงมากกว่าแต่แน่นอนว่ายังอยู่ในวงการ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อย่างวงการผ้าการออกแบบนะคะคือไม่ไปไหนแน่นอนคุณผู้ชมมาขนาดนี้แล้วนะ
การออกแบบแน่นอนค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออค่ะแต่ว่าน้องจิมมี่พี่ถามหน่อยว่า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่แบบว่าการที่เราจะมาเรียนผ้าเนี่ย
ค่ะ
เรียนเรื่องของแบบว่าสิ่งทอต่างๆในคณะหนูก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หนูรู้สึกว่าถ้าน้องๆเยาวชนที่เขาจะมาเรียนมันต้องมีอะไรต้องมีแบบความมุ่งมั่นหรือว่าต้องมีอะไรที่แบบพิเศษในการที่จะเข้ามาที่นี่ได้
อืมจริงๆถ้าเอาความพิเศษที่จะเข้ามาในเรียนคณะเนาะ ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะนอกจากแบบไม่นอกจากแบบอะอย่างการใจรักในการที่เราจะทำผ้า
ไม่มี
ใช่แต่ว่าคือณตอนเนี้ยค่ะที่มอคืออย่างถ้าเข้าไปอ่ะคือไม่ใช่แบบว่าเราจะได้ทำผ้าเลยแต่ว่ามันจะมีให้เลือกในหลายด้านมากจริงๆมันมีสาขาแฟชั่นด้วยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะมีสาขาแฟชั่นแล้วก็มีสาขา textile อะไรเงี้ย
อืม
เพราะก็คือให้ลองก่อนเพราะว่ามันมีการทดลองก่อนค่ะแล้วก็เหมือนจะค่อย
เหรอคือสมมุติว่าพี่อย่างเงี้ยพี่จะเข้าไปอย่างเงี้ยมันมีหลายหลายสายใช่ป่ะ เราสามารถไปทดลองเรียนด้วยการลงวิชาเลือกของแบบแต่ละสายอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือยังไงอะคือ
เราจะรู้เอง
ใช่เราจะรู้เองอะค่ะว่าแบบอะเราเหมาะกับอันนี้นะอะไรประมาณเนี้ย
เออ ค่ะเออนะคะเนี่ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะมาขายของขนาดนี้แล้วใครสนใจก็ลอง
ใช่ค่ะ <chuckles>
search เข้าไปดูได้
ใช่ค่ะลอง
อืม
search เข้าไปดูได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ถามต่ออีกนิดนึง
ค่ะ
ไอตอนที่หนูประกวดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูบอกว่าการที่หนูไปเปิดหนังสืออะ
ค่ะ
Textile Trend Book อะ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยได้ประโยชน์เยอะไหม
เยอะมากค่ะ
หรอเพราะบางทีอะคือพอมันกว้างอะหัวข้อมันกว้างอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ในการประกวดอะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะทำอะไรดีมีคิดบ้างไหมว่าแบบเอ๊ะฉันมีโจทย์อะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะแต่ว่าคือเราต้องแบบเหมือนคิดให้ได้ก่อนว่าอย่างงานเราเนี่ยคือ
ค่ะ
concept อะไรชื่อเรื่องว่าอะไรเราต้องการอะไร
อืม
ก่อนแล้วพอแล้วเราก็ค่อยถึงไปหาในTrend Book เนาะแล้วเรามันจะการทำงานมันจะง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
อืม อ
ก็คือืเหมือนพอเราต้องการแล้วว่าแบบอะเราเอาความเปล่งปลั่งของหญิงสาวเนาะก็คือดอกไม้เราก็คิดซะว่าอะเราไปดูเรื่องสีแล้วกัน
ม ค่ะ
มันจะเป็นการทำงานที่ราบรื่นมาก ถ้าเกิดว่าเหมือนเรามีการวางแผนตั้งแต่แรกว่าแบบอะเราออกแบบแล้วเราต้องการหาอะไรในหนังสือเล่มนั้น
อืม
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็แบบมีข้อมูลเยอะมากค่ะ
ค่ะ โอ้
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมองว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้แบบว่าหยิบเอาข้อมูลต่างๆจาก Thai Textile Trend Book มาใช้อีกไหม
แน่นอนค่ะ <chuckles>
มันแบบเป็นหนังสือแห่งปีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบคือมันแทบจะมีทุกอย่างเลยคือแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องเส้นใยอะสีมาแรงในปีนี้คือมีอะไรที่น่าสนใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะแล้วตอนที่เราเรียนอยู่อะคือเราไปรู้จักหนังสือเล่มนี้ได้ไงคืออาจารย์เขาเอามาสอนหรือว่ายังไง
คือ ค่ะ ใช่ค่ะก็แบบคือก็ทราบจากการที่เราแบบค้นหาหรือศึกษาด้วยตัวเองก็มีส่วนแล้วก็มีอาจารย์ทางคณะเนาะเขาได้ให้แบบให้คำแนะนำว่าแบบอะอย่างลองไปดูในเล่มนี้สิอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
มีการแบบก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็มีเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อที่สำคัญมันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนเพราะว่าข้อมูลจากเพื่อนๆน่ะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยมาประกอบการตัดสินใจเรา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวพี่ล้วงความลับน้องจิมมี่บ้างดีกว่า
<laughs>
น้องจิมมี่เคล็ดลับในการออกแบบของหนูอะมีไหมบางช่วงที่แบบรู้สึกว่าอุ๊ยเราตันอุ๊ยเราคิดไม่ออกเราไม่รู้ว่ามันควรจะไปต่อยังไงเรามีเคล็ดลับในการที่ผลักดันตัวเอง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ให้ทำงานต่อได้อย่างสร้างสรรค์ได้ยังไง
ค่ะแน่นอนค่ะคือมันต้องมีแหละที่แบบมันแบบเออแบบแล้วเราคิดไม่ออกเราแบบทำยังไงดีเนาะก็คือส่วนตัวหนูอะก็คือแบบ
อา ค่ะ
อย่างแรกอะหนูจะชอบเหมือนสังเกตรอบรอบๆข้างอะค่ะว่าแบบมันมีอะไรเราบางทีเราจะเกิด
อืม
ปัญหาข้อสงสัยจนรวมไปถึงแบบคือมันต้องแก้ยังไงหรือแบบมันมีอะไรที่น่าสนใจมันก็นำไปสู่ทำให้เราแบบโอเคเราจะหาประเด็นนี้นะเราบางทีเราอยากแก้ไขในประเด็นเนี้ยอยากออกแบบเพื่อแบบจะแก้ไขเนี้ย
ค่ะ อืม อ๋อ
ก็คือเหมือนมันก็จะตอบสนองตัวเองแล้วอย่างบางทีผลพลอยได้ก็คือตอบสนองการออกแบบของคนอื่นด้วย
ค่ะ เหรอ
ใช่ค่ะก็คือสรุปก็คือการสังเกตจากรอบข้างว่าแบบมันมีปัญหาอะไรแก้อะไรได้บ้างหรือแบบเราอยากรู้อะไรมันสามารถทำได้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็แบบลองผิดลองถูกมาเยอะเลยค่ะ
อืม อืม อ๋อโอ้โฮเนี่ยค่ะคือการสังเกตมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้ว่ยถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
จนนำไปสู่แบบการออกแบบ บางทีแบบเหมือนลายอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเราเห็นจากแบบสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นแบบ
เออ ค่ะ
อะดอกไม้หรือวิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาสามารถแบบปรับให้เข้ากับความคิดของเราให้เป็นแบบ เป็นแนวคิดที่เรากลั่นออกมาอีกทีหนึ่งอะค่ะ
อืมค่ะแล้วในตัวของน้องจิมมี่อะในความรู้สึกเรา
ค่ะ
ชอบการออกแบบลายผ้าหรือว่าชอบการที่แบบ create เอาผ้ามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างนู้นอย่างงี้มากกว่ากัน
อืมจริงๆชอบทั้งสองเลยค่ะคือมันมีข้อดี
มันแยกกันไม่ค่อยออกเนาะ
ใช่ๆมันจะมีข้อดีอย่างออกแบบลายผ้าอย่างเงี้ยเราจะได้รู้เลยว่าอะกระบวนการทำผ้ามันเริ่มจากสิ่งนี้นะ
ค่ะ
ถ้าเป็นการออกแบบลายผ้าคือเราจะรู้ได้ถึงขั้นตอนว่าแบบมัน
มันต้องทั้งหมดเนาะ
ใช่ค่ะมันเป็นที่มาเนาะแต่ว่าอย่างถ้าแบบจะเอาผ้าไปทำอะไรหลายๆอย่างนั้นมันก็จะเป็นลักษณะแบบการศึกษาทางด้านแบบ
เหมือนเอามาประยุกต์ต่อ
การ ใช่การวางลายการประยุกต์ทำให้เข้ากับแบบปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันก็ต้องแบบควบกัน
อืม มันยากคนละแบบนะพี่ว่า
ใช่ๆใช่ค่ะ
อย่างตัวอันแรกที่พี่ถามเนี่ยก็คือว่าเรื่องของการออกแบบลายนี่มันจะตรงกับ concept เรื่องของการประกวดออกแบบลายเพราะมันต้องมานั่งคิดตั้งแต่ว่าจะออกแบบยังไง
ค่ะ ใช่ๆ ใช่ค่ะ
แต่พอมาต่อยอดจะเอามาทำเป็นแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรือว่าของตกแต่งอันนั้นก็ต้องคิดอีกเพราะต้องบิดรูปแบบมัน
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะก็ต้องแบบเอาไปประยุกต์ว่าแบบอะอย่างลายผ้าแบบเนี้ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างหรือว่ามันเข้ากับอะไร
ค่ะ อา
มันเหมาะสมกับอะไรมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะแต่ที่สุดแล้วน้องจิมมี่ทำได้ทั้งสองอย่าง
ใช่ค่ะ
<chuckles> เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
หัวเราะมีความสุขเออซึ่งหลังจากนี้ถ้าหากว่าเรามีการประกวดหรืออะไรเงี้ยพี่คิดว่าในอนาคตก็ต้องมีอีกอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแน่นอนค่ะ
ให้กำลังใจไว้ก่อนเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อาสู้ๆนะคะขอให้ได้รางวัลเยอะๆเลยนะคะซึ่งตัวเราเองก็มั่นใจแหละว่าเราจะไม่ได้หลุดจากวงการนี้แน่นอนอืม
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะมั่นใจค่ะ <chuckles> ยังอยู่ค่ะ
เอออย่างงี้เราเรียกว่าเป็นแบบว่าดีไซเนอร์ผ้าไทยอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ก็ได้อยู่เนาะ เออเรียนจบมาเพื่อการนี้เลย
โอ้ใช่ค่ะ4 ปีเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวจับตัวน้องจิมมี่นะคะมาดีไซน์ชุดพิธีกรให้หน่อยนะคะเพราะว่าตันไปหมดแล้วค่ะตอนนี้เอออะสุดท้ายแล้วค่ะเราพูดคุยกันแป๊บเดียวจะหมดเวลาแล้ว
<chuckles> ได้ค่ะ <chuckles> อ้อ <chuckles>
เพราะฉะนั้นพี่ต้องบอกเลยว่าน้องจิมมี่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กและเยาวชนที่เป็นต้นแบบให้กับคนอื่นได้ในการสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ ค่ะ
น้องจิมมี่มีอะไรอยากจะพูดคุยกับคุณผู้ชมไหมคะก่อนจบรายการนิดนึงสั้นๆก็ได้ค่ะเชิญค่ะ
อืมก็คือณตอนนี้เนาะ คือก็อยากจะแบบให้กำลังใจคนที่แบบผ่านพ้นวิกฤตไปได้เนาะเพราะว่าโควิดอะ
ค่ะ
อืม
น้องบอกโควิดน่ะ
เออโควิดอะคือแบบอย่างการทำงานคือไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพการออกแบบ
ค่ะ
หรือว่าสายอาชีพต่างๆทุกอย่างอะมีความสำคัญมาก แบบคืออย่างโควิดไม่รู้ว่าแบบเราออกไปข้างนอกได้หรือเปล่า
อืม
ก็อยากจะให้กำลังใจทุกท่านแบบผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ
ค่ะโอเคค่ะแล้วน้องจิมมี่มีอะไรอยากจะพูดคุยกับรายการเราไหม
อ๋อคือต้องขอบคุณมากค่ะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่จัดการการประกวดครั้งนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อแบบเหมือนให้เยาวชนหรือว่ากลุ่มที่มีความสนใจในการรักผ้าการที่อยากจะออกแบบผ้า ให้มาลงประกวดเนาะ
ค่ะอืม
ใช่ค่ะก็อยากจะขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ทำให้หนูได้มานั่งตรงนี้ด้วยได้มาสัมภาษณ์กับพี่ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮ ค่ะนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีของพี่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราต่างก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าอุ๊ยในแต่ละสายงานมันมีความเฉพาะเจาะจงและมีความที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งที่ต้องอาศัยเทคนิคต่างๆไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้คุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นแล้วนะคะถึงความใฝ่ฝันของคนคนหนึ่งแล้วก็ที่จะทำงานออกมาแล้วก็ชนะเลิศในการประกวดด้วยนะคะสำหรับโครงการประกวดออกแบบลายผ้าไทยสู่สากลเพื่อการต่อยอดและพัฒนาหรือว่า
<chuckles> ค่ะ
Cultural Textile Award ประจำปีนี้ 2021 กับผลงานของน้องจิมมี่ Efflorescence of Feminine ความเปล่งปลั่งของหญิงสาว ถ้าหากว่าพี่อยากจะดูผลงานเราเป็นรูปภาพมีไหม
อ๋อมีค่ะในติดตามได้ในเพจเลยค่ะ
นี
เพจของกรม่ส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะคือตอนเนี้ยคือพอผลประกาศออกไปแล้วเนาะมันก็จะมีผลงานผู้ที่เข้าร่วมประกวดก็คือมีสวยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ค่ะ ได
ไม่ว่าจะเป็นประเภทผ้าฝ้ายผ้าไหมการทอแบบทอสร้างสรรค์อย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยคือเขามีรูปแล้วก็คือเข้าไปชมในเพจของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้เลยค่ะ
้ ค่ะ อา ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมเข้าไปชมกันนะคะถ้าไปดูเสร็จเรียบร้อยกดไลค์ให้น้องจิมมี่เขาด้วย
<chuckles>
นะคะวันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะคะสำหรับน้องจิมมี่คุณสุภัตรากล้าหาญนะคะที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วเวลาของรายการของเรานะคะคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ก็หมดลงแล้วพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่เก่าเวลาเดิมค่ะ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา30 นาทีวันนี้กุ๊กกิ๊กแล้วก็น้องจิมมี่ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ